Welcome to บางแสนกรังด์ปรีซ์ Welcome to บางแสนกรังด์ปรีซ์ Welcome to บางแสนกรังด์ปรีซ์ Welcome to บางแสนกรังด์ปรีซ์
Welcome to บางแสนกลางปีงานแข่งรถที่มีรถสวยและรถเร็วด่วนเฉียบ งานมันโคตรสนุกสนานเชียร์กันขอบสนามรอบล้อมไปด้วยทิวทัศน์ทะเลงามถนนที่ขับจริงใช้ชีวิตประจำวัน อัปเกรดเพิ่มคุณภาพและเอามาแข่งกัน งานที่อยากจะเป็นที่หนึ่งก็ต้องแซงแซงอุณหภูมิร้อนๆเหยียบคันเร่งแรงแรงอยากจะชมสาวสวยก็เข้ามาน่ารักขาวหมวยแบบที่ไม่ดวงตาให้นี่มันพริตตี้ที่ไม่ได้ธรรมดา แต่นี่พริตตี้สวยแบบระดับนางฟ้า ถ้าคุณชอบรถหรูรถแรงหรือคลาสสิกของแต่งอย่างเทพไปจนของจุกจิกเฮ้ยถ้าไม่ได้มันจะรู้สึกผิดเพราะงานดีๆรวมพลคาลิซึม
งานมันใหญ่โคตร รวมตัวนักแข่งรถ30ประเทศระดับโลก หาดบางแสนบอกเลย
แรงแรงอยากจะชมสาวสวยก็เข้ามาน่ารักขาวหมวยแบบที่ไม่ดวงตาให้นี่มันพริตตี้ที่ไม่ได้ธรรมดา แต่นี่พริตตี้สวยแบบระดับนางฟ้า ถ้าคุณชอบรถหรูรถแรงหรือคลาสสิกของแต่งอย่างเทพไปจนของจุกจิกเฮ้ยถ้าไม่ได้มันจะรู้สึกผิดเพราะงานดีๆรวมพลคาลิซึม
งานมันใหญ่โคตร รวมตัวนักแข่งรถ30ประเทศระดับโลก หาดบางแสนบอกเลย feel อย่างโก้ มีแต่กิจกรรมที่จะทำให้คุณอยากโยก ใครชอบความเร็วใจต้องลองว่าโอ้โห ใจเย็นๆอย่าลก มองไม่เห็นก็ต้องยืนชะโงก อากาศมันร้อนอาจจะทำให้เหงื่อโชก แข่งกันทุกวัน5วันติด ชวนชาวแก๊งไป hang out กันดิ ติดขอบสนามลุ้นกันหน้าตาหงิก เจอกันที่บางแสนเซอร์กิต สนามแข่งรถที่ดีที่สุดในประเทศไทย ไม่น้อยหน้าใคร ให้พูดเป็นเล่นไป ไม่มาแน่แน่น่าเสียดาย
Boom, boom. Just like Need for Speed, man, we need more speed, no worries about the police. 'Cause we do illegal just for the people. Put on the gas, yeah, we started from zero. The winner is gonna be the hero. Yep, the best secret that you can't see yet. Wait till the race start and you gon' see it. Bangsaen Grand Prix, the best circuit. Best. Guaranteed by FIA grade 3. เราต้องการความ safety ไม่ว่าจะ gentlemen หรือ ladies เรามีคอนเสิร์ตให้ดูอีกตั้งหลายเวที Plus we got some esports and go karts, so baby, go hard or go home. Haha, let's get crazy.
นี่คือสุดยอดของ Class B ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแข่งทั้ง 5 คนด้วยครับ
Welcome to บางแสนกรังด์ปรีซ์ Welcome to บางแสนกรังด์ปรีซ์